มรรคผลขั้นแรก มันก็จะเห็นความจริงขันธ์ห้าไม่ใช่เรา กายนี้ใจนี้ไม่ใช่เรา ไม่มีตัวเราในกายนี้ไม่มีตัวเราในจิตใจนี้ ไม่มีตัวเราที่ไหนเลย นี่เป็นปัญญาขั้นต้น ของพระโสดาบัน ต่อไปพอสติ สมาธิปัญญามันแก่กล้ามากขึ้น ได้ธรรมะขั้นที่สอง กิเลสมันจะอ่อนตัวลงมันเบาบาง เพราะสติมันเร็วสมาธิมันแรงปัญญามันแก่กล้า กิเลสไหวตัวขึ้นมาปุ๊บขาดสะบั้นไหวขาดสะบั้นนะ กิเลสมันอ่อนแรงลงไป เหลือกิเลสไม่มาก นี่เป็น ปัญญาขั้นต้นนะก็ยังเห็นอยู่แต่ว่ากายนี้ใจนี้ไม่ใช่เราเราไม่มี เกิดอริยมรรคครั้งที่สามมันจะรู้แจ้งแทงตลอดนะ กายนี้นอกจากไม่ใช่เรามาตั้งแต่เห็นแต่แรกแล้ว กายนี้ยังเป็นตัวทุกข์ จิตก็ปล่อยวางกาย เป็นภูมิจิตภูมิธรรมของพระอนาคามี ขั้นสุดท้ายมาแตกหักลงที่จิตจิตปล่อยวางจิต ก็เห็นว่าจิตไม่เที่ยงจิตเป็นทุกข์จิตเป็นอนัตตาจิตปล่อยวางจิตได้ ที่สุดแห่งทุกข์ก็อยู่ตรงนั้นนะ คือไม่มีอะไรให้ ยึดถือเกาะเกี่ยวอีกต่อไป เราจะไปถึงจุดนี้ในวันหนึ่งข้างหน้านะ ตั้งใจไว้ เบื้องต้นทำอะไรถือศีลห้า ทำในรูปแบบเวลาที่เหลือเจริญสติในชีวิตประจำวันไว้ ถ้าทำอย่างนี้ได้นะมรรคผลก็ไม่ไกลเกินไป